ปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอน
ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
รู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวอาตมาก็ขอขอผู้แปลภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก
ค่ะ
ใช้ไม้เท้า
ค่ะ
กินตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไปได้เลย
ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกปวดบางทีปวดร้องไห้
แน่นอนจริงๆค่ะห้ากล่องนี้เห็นผลทันทีเลยค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข็งแรง
เห็นบอกว่านะคะก่อนที่จะมาพบผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยลูกๆได้เตรียมสตังค์เพื่อที่จะให้ผ่าแล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะไปโรงพยาบาลนี้หมอนัดผ่าแล้วก็ผัดหมอมาว่าขออีกสามเดือนนะคะขออีกสี่เดือนนะคะขอลองทานยาดูก่อน
แล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะเป็นยังไงคะมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูลแน่นอนจริงๆค่ะห้ากล่องทันทีเลยค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะแม่ซึ่งอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะคะปวดหัวเข่าทั้งสองข้างปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวอะค่ะ
ทรมานเหลือเกินเราดูแล้วโอ้โหจะขึ้นกระไดทีจะนั่งจะลุกทำไมเดินอย่างนั้น
ค่ะนี่นะคะพี่ทัศนีนะคะก็จะชงแล้วชงน้ำประมาณครึ่งแก้วกับน้ำเย็นปกตินะคะแล้วก็คนคนคนผงจะเป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองๆค่ะ
สีเหลืองๆเนาะค่ะนี่ก็คนประมาณนี้นะคะทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็เข้มข้นเนาะคุณแม่นะคะอายุเก้าสิบเอ็ดปีก็จะมาทานให้ดูการันตียืนยันปลอดภัยหายห่วงนะคะอ่าคุณคุณแม่จะทานแล้วนะคะทานได้เลยค่ะ คุณแม่อายุเก้าสิบเอ็ดปีนะคะก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะทานง่ายไม่ขมไม่คาวแล้วก็ทานแล้วหายปวดกระปี้กระเป๋าขึ้นเดินได้แข็งแรงขึ้นหมดแล้วนะ
คุ้มมากมากเลย
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆเลยโยมปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆจะเดินลำบากมันเสียวมันมีปืนแล้วเข้าไปแทงเนี่ยก็สิบสามปีได้ประมาณ
สิบสามปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดีนะรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะอาตมาก็ขอขอพูดแบบภาษาพระเลยนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยมอาตมามาลองฉันดูก็ดีขึ้นจริงๆ
สองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ
ปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไปนวดมาบ้าง
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไม่ดีเพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลยห้าชุดหนึ่ง
กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้
แน่นอนปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วหันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนครับไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
คุ้มผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกเจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
มั่นใจ
มั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย